ผู้ตายกลับกี่โมงครับ
ก็ประมาณตีหนึ่งกว่าค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ฉันเป็นคนส่งเพื่อนทีมแท็กซี่เอง
พี่รู้ละฆาตกรคือใคร
คุณจับฉันมาทำไม ฉันเป็นแค่พยาน ไม่ใช่คนร้าย
ผมไม่ได้จะจับคุณครับ แค่มาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วจะสอบปากคำเพิ่มเติมอะไรอีก ฉันก็บอกคุณไปหมดแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวครับคุณ คุณช่วยดูรูปนี้ด้วยครับ รอยรองเท้าบนทรายอยู่ใกล้กับจุดที่พบศพเพื่อนคุณ ทีนี้เนี่ย คุณช่วยดูชัดๆว่าคุณเห็นสิ่งผิดปกติไหม
ไม่
พิสูจน์หลักฐานพบว่ารอยรองเท้าทั้งสองข้างมีความลึกไม่เท่ากัน รอยข้างขวาลึกกว่าข้างซ้าย ปกติแล้วรอยรองเท้าจะจมลงไปในทรายด้วยความลึกใกล้เคียงกันแต่ในกรณีนี้ รอยรองเท้าข้างหนึ่งจมลงไปลึกกว่า ผมขอดูรองเท้าคุณหน่อย
ไม่ ก็ฉันขายาวไม่เท่ากันอ่ะ ก็เลยต้องสั่งตัดรองเท้า รองเท้าสั่งตัดแบบเนี้ยคนอื่นก็มี
คุณจะให้ผมตรวจหาเขม่าวดินปืนที่มือคุณ หรือว่าคุณจะยอมรับสารภาพเอง
อะไรของมึงเนี่ย
อีออยมึงนอนกับผัวกูทำไม
ผัวมึงอะเขาเบื่อมึงแล้วใครจะไปรักมึงลงวะ คนอะไรขายาวไม่เท่ากัน
แน่จริงมึงพูดอีกทีดิ
อีส้ม
อีไม่สมประกอบ แน่จริงมึงพูดอีกทีดิอีออย
อีขายาวไม่เท่ากัน ใครจะไปรักมึงลงวะ
อีไม่สมประกอบ
ไม่มีใครรักมึงจริงหรอก มึงจะทำอะไรอ่ะ อย่านะเว้ย
ออยมึงตาย อีเพื่อนชั่ว คนชั่วอย่างมันก็สมควรตายทำไม
แต่ก่อนหน้านี้คุณให้การว่า เพื่อนคุณขึ้นแท็กซี่ออกจากผับ คุณโกหก
ฉันก็แค่ขับรถตามมันออกจากผับ ตั้งใจจะไปฆ่าหมกศพมันที่บ้านไง ก็มันอยู่คนเดียวอะแต่อีเพื่อนชั่วของฉันมันก็ดันอ้วกบนรถ ก็เลยโดนรถแท็กซี่ไล่ลง ฉันก็แค่จอดรถรับมันขึ้นมาก็แค่นี้
แล้วทำไมคุณถึง ใช้มีดกรีดเลขสองบนหน้าผากเหยื่อ
ก็ฉันเห็นข่าวอีหมอมณฑลไงที่มันสั่งฆ่าคนจากในคุกอะ ก็เลยจะทำให้ตำรวจเขวไง คิดว่าเป็นคนของหมอฆ่าไง
คุณวางแผนสวมรอยเป็นฆาตกร แต่ว่าคุณเกือบฉลาดนะ พิสูจน์หลักฐานฉลาดกว่าคุณ ผมขอจับคุณ
ไม่
ใช่ครับ
ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดจะมาจับฉันทำไมมันมาแย่งผัวฉันคุณจะจับฉันทำไม ฉันไม่ผิดจะมาจับฉันทำไม
BUGABOOINTER